ตั้งเป้าหมายอย่างเดียวอาจไม่พอ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นต้องคิดทั้งเป้าหมายและคิดถึงอุปสรรคนะฮะเพราะจะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ดีกว่า ผู้คนส่วนใหญ่ในเวลาวางแผนอะไรนะครับ มักจะเล็งผลเลิศแบบเลิศหรูอลังการงานสร้างนะแต่พอเวลาทำไปเนี่ยกลับ ล้มเลิกกลางคันนะครับ แน่นอนสิ่งที่พวกเขาวางแผนเนี่ยย่อมต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ และมีความหมายต่อตนเองนะซึ่งจะช่วยให้มีแรงบันดาลใจ มีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตในการทำงานอย่างสนุกสนาน และมีความสุขระหว่างทางนะครับ แต่ในโลกใบกลมๆเนี่ยนะฮะอะไรอะไรมันก็เต็มเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอ่ะคือสิ่งที่คิดว่าจะไม่เกิดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ ดังนั้นในการวางแผนที่ดีเนี่ยเราจะต้องมองในเรื่อง อุปสรรคด้วยนะฮะดังนั้นการตั้งเป้าหมายเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับเพราะเมื่อลงมือทำจริงๆมันมีอุปสรรคมากกว่านั้นถ้าเราไม่รู้จักวางแผนหรือว่าเตรียมความพร้อมในการรับมือเอาไว้เนี่ยก็ยากที่จะทำให้สำเร็จได้และนี่คือที่มาของเทคนิคการตั้งเป้าหมายที่เรียกว่าWOOP Goals แล้ว WOOP Goals เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกเลยคือ 1 W Wish นะฮะก็คือความปรารถนานะครับเริ่มแรกเนี่ยเราต้องสำรวจก่อนว่าอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของเรากันแน่นะครับอะไรคือเรื่องที่เราอยากจะทำให้สำเร็จถ้าเรารู้ความปรารถนาที่ชัดเจนของตัวเองนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจและมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จตัวที่2ครับคือ O Outcome ผลลัพธ์ที่ได้นะเมื่อตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยให้เราจินตนาการว่าถ้าเราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะภาพที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรเราจะได้อะไรจากการทำสิ่งนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสามารถสร้างรายได้ได้ตามที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ครอบครัวเราตัวเราเนี่ยจะมีรายได้เพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะได้ไปท่องเที่ยวในที่ที่ต้องการไปเป็นต้นนะครับมาดูตัวที่3ครับก็คือ O obstacle หรือว่าอุปสรรคนะฮะอุปสรรคเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกนะที่เราควบคุมไม่ได้นะหรือว่าจากปัจจัยภายในซึ่งนั่นก็คือจากตัวเราเองเนี่ยแหละนะครับที่ทำตัวเป็นปัญหาเสียเองนะดังนั้นให้ลองถามใจตัวเองลึกๆดูว่าตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคคอยขัดขวางความสำเร็จอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความเชื่อหรือว่านิสัยอะไรก็ตามให้เราเขียนนะให้เราเขียนมันออกมาแล้วลองหาวิธีดูซิว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้ตัวที่4ครับคือ P Plan ก็คือการวางแผนนะพอเราจินตนาการถึงความสำเร็จ ของเราแล้วเนี่ยนะฮะก็ถึงเวลาที่เราต้องวางแผนในการลงมือทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการวางแผนในเรื่องการใช้เวลาเพื่อให้เราเนี่ยไม่เลื่อยเฉื่อยนะหรือว่าไม่ปล่อยปละละเลยเกินไปนะเช่นถ้ามีพฤติกรรมตัวไหนเนี่ยที่ฉุดรั้งเราไว้เนี่ยเราก็ต้องวางแผนนะเพื่อปรับพฤติกรรมเหล่านั้น หรือถ้ามีความคิดใดมาฉุดรั้งเรานะฮะเราก็ต้องวางแผนเพื่อปรับเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นนะฮะการก้าวเดินที่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนก็เหมือนกับการเริ่มต้นที่เห็นปลายทางนะฮะดังนั้นถ้าเราอยากไปให้ถึงความสำเร็จที่ฝันเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าหมายและวางแผนเอาไว้นะฮะแล้วก็ต้องมองทั้งโอกาสนะแล้วก็มองทั้งปัญหาอุปสรรคต่างๆให้รอบด้านนะฮะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเปรียบได้ดังเหรียญสองด้านครับเราก็จะต้องมองให้ครอบคลุมการลงมือทำอะไรก็จะสำเร็จนะและคุ้มค่ากับแรงและเวลาที่ลงทุนไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะติดตามช่องของ Strategic Man นะความสุขและความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ